หนูชื่อน้องเก๋ ใครๆไม่คุ้น
ชื่อน้องเก๋
เพราะหนู ลิเก รุ่นใหม่ๆขอฝากผลงานกราบการด้วยใจ อย่าเพิ่งหนีหายเลยท่าน กำลังใจอยากได้เป็นพวงมาลัยก็ดีแต่ให้ดีกว่านี้แบงค์พัน
เข้าใจร้องซะด้วยนะ
โอ้โห เดี๋ยวมึงจะเอาแบงค์พันเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
กูว่าแบงค์20ให้มันได้ซะก่อนเถอะ
ก็นั่นนะสิไม่เคยได้เลย
เมื่อกี้ร้องกันไปแล้วใช่ปะล่ะ
จ้า
วันนี้ไม่ร้องก็แล้วกันเดี๋ยวจะเปลี่ยนจากร้องก่อนไปร้องแหล่
อ้าว จริงเหรอ
ก่อนจะฟังดวงเก้าร้องแหล่เดี๋ยวฟังอมมี่แหล่ก่อน
อุ้ยเสียงดีจังเลย
โอ้ยยังไม่ได้ร้องเลยก็ไม่แหล่เยอะนะคะคุณแม่ขาเดี๋ยวจะแหล่ให้ฟังนิดนึงส้นๆเอาพอได้ใจความ
อ๋อั จ้าจ้าเดี๋ยวจะตั้งใจฟังนะ
โอ้โอ้
โอ้โหเสียงดีจริงด้วย
โอ้
โอมมี่น่ารักครับดาวตลก
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ
ไม่น่าเชื่อว่าจะร้องได้ ฮะ
ฮะ
จบแล้ว
จบแล้ว ก็ร้องนิดเดียวร้องสั้นๆและที่เหลือเดี๋ยวให้ดวงเก้าร้อง
ท่านผู้ชมครับ
แล้วได้ใจความตรงไหนน่ะ
ฉากนี้พบกับศิลปินคุณภาพเนตรชนกในบทบาทของแม่ศรีนวล
อย่าบอกนะว่ามีเนื้อมาแค่นั้น
จดมาแค่นี้